วันนี้นะคะมีลูกค้ามารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่หน้าร้านของเรานะคะ ลูกค้าก็รับน้ำมันเป็นเซตนี้เลยนะคะ
เป็นของแบรนด์ liquimoly นะคะ ก็จะเป็นตัว TopTec ลูกค้าก็จะเป็นรถรุ่นนี้เลยนะคะ ฟอร์ด เฟียสต้า
แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่ไหลออกมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องกันนะคะสำหรับตัวกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะคะ เพื่อที่น้ำมันที่เราใส่ไปใหม่เนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพนะคะ ส่วนน้ำมันที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ เราก็จะต้องดูดออกมานะคะ เพื่อไม่ให้ไปปะปนกับน้ำมันเครื่องที่เราจะเติมไปใหม่นะคะ ต่อไปเราก็จะไปเติมตัวน้ำมันกันค่ะ น้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็จะใช้เป็นของ liquimoly นะคะ
TopTec 4006 5W30 เลขไมล์ไม่ถึง 200,000 ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นน้ำมันเกรดสังเคราะห์แท้ 100%เลยนะคะ จะช่วยในเรื่องอัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีเลย แล้วนี่นะคะก็จะเป็นพิเศษจากทางร้านนะคะ จะล้างเซ็นเซอร์ Air 4 ให้ลูกค้า
แล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดหน้าของเครื่องให้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ถ้าใครอยากได้พิเศษแบบนี้ก็สามารถทักแชทหาแอดมินตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะคะ